ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อุดรรถบ้านของเรานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสองพัน ท่านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณครับ และวันนี้เราขอนำเสนอ Toyota Wish นางฟ้าคันนี้ครับ และมีคลิปทดลองขับอยู่ด้านท้ายคลิปด้วยนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ รับรองได้เลยครับ สภาพสวยพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับ จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ โอเคครับมาเลยครับ วันนี้ท่านใดที่เฝ้ารอรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง ที่ขับดีและยอดนิยมตลอดกาล ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ด้วยประกันทั้งปวงครับ เชิญชมครับ รถคันนี้เป็นรถยนต์ Toyota Wish ครับ สองจุดศูนย์ Q VVTi ครับผม ปี สองพันสี่ ครับ หรือ สองห้าสี่เจ็ด ครับ รถทรงสวยตลอดกาล สปอร์ตทัวริงเจ็ดที่นั่งครับ รถครอบครัวที่กระทัดรัด ไม่เทอะทะ ขับขี่ดีสุดๆ ยอดเยี่ยมและดูแลง่ายเลยนะครับ สวยยอดนิยมจริงๆเลยครับ Toyota Wish เป็นของหายากเลยนะครับ รถ Wish Toyota เอ่อ Toyota Wish สภาพสวยๆ นี่บอกได้เลยครับ หาไม่ได้ง่ายๆ แน่นอนครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วครับ อุดรรถบ้านเราคว้ามาครับ คันนี้บอกได้เลยครับ สภาพนางฟ้าแจ่มๆเลยครับผม นี่ครับ เป็นรถบ้านเลยนะครับ มาจากกรุงเทพมหานครครับผม สวยงามปิ๊งๆเลยครับ ตัวถังสวยเดิมหมดจดทั้งคันครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ สวยงามมากนะครับ สองจุดศูนย์ Q VVTi ครับ นี่ครับ บอดี้เดิมหมดจดเลยครับ บางกริบทั้งคันเลยครับ สีสวยมากเลยนะครับ สีจัดอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ว้าวๆเลยครับ สภาพสวย ล้อเลย สวยฮะ นี่ฮะ แม็กโตโยต้าขอบ สิบเจ็ด นะฮะ ยางสวยๆเลยครับ นี่ครับ ยางปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ ยางใหม่ๆ ดอกสวยๆเลยครับผม ใช้ไปเลยครับ ยาวๆครับ ขับขี่นุ่มนวลนะครับ อัตราเร่งบอกได้เลยครับ การพุ่งทะยานของรถโตโยต้าวิชนี่ครับ ถ้าเครื่องยนต์เกียร์ระบบสมบูรณ์นี่โอ้โหกระชากหลังติดเบาะเลยนะครับ กดคันเร่งทีนี่หงายเลยครับ รถคันนี้สมบูรณ์สุดๆครับ สวยงามมากๆเลยฮะ นี่ครับ รถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งตัวนี้หายากครับ rare item เลยนะครับ ในสภาพแบบนี้ครับ งดงามและราคาเบาๆเลยนะครับ รถสภาพแบบนี้โฉบเฉี่ยวแบบนี้ รับรองเลยครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับรถคันนี้สวยจัดระดับนางฟ้าครับ ไปติดตามชมกันต่อครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ มาชมความสวยงามภายในห้องโดยสารกันเลยครับ ห้องโดยสาร Toyota Wish คันนี้บอกได้เลยครับ สวยส่งประกวดได้เลยนะครับ ท้าประกวดกับรถวิชคันอื่นในรุ่นปีเดียวกันได้เลยครับสวยงามมากฮะชมเลขไมล์ก่อนครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ว้าวๆเลยครับ ไมล์สวยๆไมล์น้อยๆเลยนะครับจากเจ้าของเลยครับ หน้าไมล์นี่ไม่มีอะไร alarm ไม่มีไฟอะไรโชว์เลยนะครับทุกอย่างทำงานปกติหมดเลยนะครับทุกระบบครับผม พวงมาลงพวงมาลัยสวยงามครับนี่ครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับนี่แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส นะครับ นี่ชมได้เลยฮะมือเปิดนี่แผงสวิตช์ตัวนี้ครับเป็น Kevlar ครับ ปกติรถคันอื่นที่โทรมๆนี่จะไม่เหลือแล้วนะฮะ ถลอกปอกเปิดหมดครับคันนี้สวยงามกริบๆเลยครับผม แผงประตูสวยครับนี่ครับ เบาะหนังแท้นะครับนี่ครับ นี่ฮะ มาแบบนี้ครับสวยๆงามๆเดิมๆครับ สวยงามมากฮะนี่ฮะ เดิมๆครับผมสวยกริบ นะฮะแผงประตูนะฮะมือเปิดครับ นี่คอนโซลหน้าครับ งดงามมากครับแอร์แบ็กหน้าซ้ายนะครับ เครื่องเสียงจอใหญ่ครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ ผมเปิดเพลงจากบลูทูธเลยนะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ครับ อ่ามีกล้องหลังด้วยนะฮะเวลาถอยหลังก็จะขึ้นกล้องมานะครับ หัวเกียร์แป้นเกียร์นี่ครับสวยงามมากครับผม แผงเผิงอะไรดูดีหมดเลยครับ โอ้สิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะนี่ครับนี่คอนโซลกลางตัวนี้ครับ คอนโซลกลางตัวนี้นี่เป็นของ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย นะครับเอามาใส่ลงใน Toyota Wish สวยงามลงตัวมากครับ นี่ฮะ ใช้งานได้อเนกประสงค์มากครับผมรถคันนี้ครับ ให้ของมาครบๆเลยนะฮะ นี่ครับ สวยงามมากสะอาดสะอ้านครับโอเคครับไปชมกันต่อครับ เปิดประตูเลยครับ นี่ครับ ประตูหนักแน่นไม่หลวมไม่ตกนะครับนี่ครับไม่มีคอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมลดกระจกลงทั้งสี่บานเลยฮะนี่กระจกเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ครับ กดจึงเดียวครับแล้วมันจะทำงานลงขึ้น ทั้งหมดนะฮะนี่ครับ นี่ใช้งานได้ครบถ้วนครับ นี่ฮะเปิดกระจกจะได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปกันชัดๆนะครับ สวยงามฮะครับกระจกไฟฟ้าครับ ใช้งานได้สมบูรณ์เลยครับผม ภายนงภายในสวยกริบเรียบร้อยมากครับ งดงามเลยทีเดียวนะครับ ชมได้เลยฮะเบาะสภาพแบบนี้ครับแจ่มๆแบบนี้ครับจะไปหาที่ไหนครับ ได้คอนโซลตัว อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย มาด้วยนะครับ นี่วางแก้วนงแก้วน้ำได้อเนกประสงค์ครับเวลาจะเปิดกด Open ตรงนี้นะฮะ นี่ครับนี่มีพัดลมเป่าแอร์หลังด้วยนะครับระบายอากาศหมุนวนในห้องโดยสารได้ดีเลยครับ มีพัดลมด้วยครับผมนี่ครับเวลาปิดก็ตรงนี้ครับ ว้าวๆเลยนะครับของ Lexus ครับผม สุดยอดมากครับ รถสวยงามเรียบร้อยจริงๆเลยครับรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งแล้วก็สวยงามโดดเด่นครับ เป็น sport touring นะฮะ นี่ฮะ รถครอบครัวสไตล์ sport touring ครับสวยโฉบเฉี่ยวและขับขี่ดีจริงๆเลยครับ ภายในงดงามสุดๆครับบอกได้เลยครับหาตัวจับยากครับแบบนี้ครับ โอเคครับไปชมกันต่อครับ เพจสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนนะครับรถไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ รถปีสองพันสี่เลยนะครับสองพันสี่แท้ๆครับ สวยงามจริงๆฮะรถแบบนี้ ในราคาเบาๆครับผม เบาะเบอร์เบาะคนขับนี่ชมได้เลยครับ เรียบร้อยมากนะครับ เบาะคนนั่งสวยกริบ นี่ครับ หนังแท้ครับว้าวๆครับผม แผงประตูสวยงามเลยฮะ นี่ฮะ นี่นั่งสบายเลยนะครับเป็นเบาะเดี่ยวฮะเบาะแถวสองครับผม เบาะเดี่ยวซ้ายขวาเลยครับนี่ครับ เวลาจะเปิดขึ้นไปข้างหลังนะฮะ นี่ฮะ เปิดแล้วก้าวขึ้นเลยครับนี่เบาะแถวสามครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับ รถสภาพเรียบร้อยสุดๆครับผม นี่ครับเจ็ดที่นั่งครับแถวหลังนั่งได้สามคนนะฮะ ยอดเยี่ยมสุดๆครับรถสภาพแบบนี้ครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับโอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ชมความสวยงามด้านท้ายกันเลยนะครับ ไฟท้ายสวยๆใสๆเลยนะครับ นี่ฮะ งดงามมากครับผม วี เอส ซี ครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับใช้งานได้ปกติครับผม นี่ครับไฟทงไฟท้ายสวยงามเลยฮะ นี่สเกิร์ตนะฮะ มีเซ็นเซอร์มีกล้องด้วยครับผมนี่ครับกล้องถอยหลังนะครับ ว้าวๆเลยครับ เปิดกันเลยครับ เปิดท้ายกันเลยฮะ ท้ายสวยมากเลยนะครับ เดิมฮะ บอดี้เดิม ตะเข็บเดิม โครงสร้างเดิมหมดครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมๆครับผมไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ฮะน็อตไม่ขยับเลยนะครับ สุดยอดมากครับตรงนี้ครับ นี่ฮะ สวยกริบเลยครับ สวยงามมากๆเลยฮะ นี่ครับ ยอดเยี่ยมเลยฮะ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ แม่แรงอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะ สุดยอดมากครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับผม ว้าวๆเลยครับ โอ้ผมลืมฮะ เดี๋ยวพับเบาะให้ดูด้วยฮะ นี่ฮะ นี่ เวลาจะขนข้าวขนของนะครับ นี่ครับ พับเบาะแบนราบได้เลยครับผมนี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ สภาพแบบนี้แจ่มๆครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ ภาษี ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ปีนี้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเราต่อให้นะครับ หรือจะให้ลดหย่อนแล้วเอาไปต่อเองก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ เรื่องผสมภาษีสบายใจได้ครับ มาชมหน้าตากันเลยนะครับ หน้าตาความหล่อเหลานะครับ นี่ฮะ ไฟหน้าไฟตาไฟตัดหมอก เรียกได้ว่าสวยกริบๆเลยนะครับ สีสันสวยมากครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ นี่ฮะ สีนี้ครับ สีบอลเงินนะครับ หรือบางท่านเรียกว่าสีตะกั่วครับ สีเทาอ่อนๆ สวยงามมากครับ ผมดูดีครับ ห้องเครื่องสวยงามเดิมๆครับ เดิมหมดจดเลยนะครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ นี่ฮะ คานเคินเดิมๆครับผม อ๋อ ใส่โช้คมาด้วยนะฮะ นี่ฮะ โช้คค้ำกระโปรงนะครับ นี่ โช้คเด้งดึงๆเลยนะครับ ปกติจะเป็นเหล็กค้ำนะฮะ คันนี้ใส่โช้คมาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ เจ้าของทำมาอย่างดีเลยครับผม นี่ครับ โช้คซ้ายขวาเลยนะครับ เดิมๆครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนครับผม คานเดิมๆ ห้องเครื่องเดิมๆฮะ เครื่องยนต์ครับผม สองพัน ซีซี วี วี ที ไอ ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ เครื่องเดินเงียบเดินเรียบ เพราะพริ้งมากเลยนะครับ ไม่กระตุกนะฮะ ไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นครับ ระบบแอร์ ระบบพัดลมไฟฟ้าทำงานดีมากครับ ตัดต่อทำงานปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับผม การขับขี่บอกได้เลยครับ น้องๆป้ายแดงครับ เครื่องยนต์พุ่งดีมากครับ อัตราเร่งดีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขับแล้วมันสะใจฮะ น้ำมันก็ไม่ซดไม่กินนะฮะ รถตัวนี้ สองพัน ซีซีครับ นี่ชมน้ำแอร์เลยฮะ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันฮะ จอดถ่ายคลิปมาราวๆครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ น้ำแอร์หยดติ๋งๆครับ แอร์เย็นเฉียบครับผม โช้คค้ำกระโปรงมาอย่างดีครับ แม็กสิบเจ็ดสวยๆครับ ยางสวยๆเลยฮะ รถสภาพสวยจริงๆเลยครับ คันนี้ครับ บอกได้เลยครับ หายากมากครับ รถโตโยต้าวิชในสภาพพร้อมๆแบบนี้ครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างการขับขี่ยอดเยี่ยมครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ ไม่ควรพลาดเลยครับ และเรายังมีคลิปทดลองขับต่อเนื่องเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ มาชมการทดสอบการทดลองขับ test drive กันนะครับ ติดตามชมกันเลยครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับรถคันนี้กันเลยนะครับ นี่เปิดรถกันก่อนฮะ กุญแจรีโมทนะครับ นี่มีมาสองชุดนะครับ พร้อมๆเลยฮะ ครบถ้วนครับ กดรีโมทครับ เปิดรถกันเลยครับ อ่า เสียบกุญแจนะฮะ เปิดกุญแจ on ครับ นี่ครับ ไฟ checking ไฟ on ขึ้นครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สตาร์ทครับ อ่า สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่สมบูรณ์ครับผม นี่ฮะ ใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีอะไรแปลกปลอมเลยนะฮะ นี่ฮะ ชมเลยฮะ หน้าจออะไรปกติครับ เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนฮะ เครื่องเสียงผมเชื่อมต่อบลูทูธไว้นะครับ ผมเกิด เปิดเลยฮะ อ่า ฟังบลูทูธ รับส่งรับสายได้หมดเลยครับผม นี่ครับ มาเข้าเกียร์กันเลยครับ เริ่มจากเกียร์ถอยหลังนะฮะ กดเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับ กล้องถอยครับนี่ครับ ชัดเจนมากเลยครับภาพชัดแจ๋วนะครับ เกียร์ถอยหลังเข้าแล้วไม่มีกระตุกไม่มีกระโดดเลยนะครับนุ่มนวลครับผม นะครับนี่ฮะถอยหลังได้เลยครับ นี่ครับ เกียร์ถอยหลังนะฮะต่อมาเกียร์ว่างครับ อืม แล้วก็มาเกียร์ P ครับเออเกียร์เกียร์ D ครับโทษทีฮะเกียร์ขับขี่นะฮะ นี่ครับ เข้าเกียร์ D แล้วนะครับ เออจับได้ดีเลยนะครับนุ่มนวลนะครับไม่กระตุกไม่กระชากไม่กระโดดเลยนะครับผม ไปทดลองขับกันฮะ เดี๋ยวลองทดสอบช่วงล่างเพลาคงเพลาขับในการเลี้ยวสุดกันก่อนเลยนะครับ ผมเลี้ยวซ้ายสุดให้ชมกันก่อนฮะ ซ้ายแบบสุดๆฮะนี่ครับ หมุนเป็นวงกลมเลยนะครับ ไม่มีแก๊กแก๊กแก๊กใดทั้งสิ้นนะครับเสียงพงเสียงเพลาหัวพงหัวเพลาไม่มีปัญหาเลยนะครับ อ่าต่อมาขวาสุดครับ ขวาแบบสุดๆฮะ นี่ครับเงียบสนิทเลยครับ ช่วงล่างแจ่มเลยครับรับรองครับไม่มีเสียงผิดปกตินะครับ ซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังครับผม ไปเลยฮะ ขับขี่ถนนใหญ่กันนะครับ ผมรัดเข็มขัดแล้วนะครับ ออกถนนใหญ่กันเลยครับ กดไปเลยครับออกตัวเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามพุ่งมากๆครับพุ่งสุดๆฮะไม่มีอื่นเลยครับ เกียร์สี่ครับ อัตโนมัติสี่ speed ครับผม นี่ครับ เกียร์ไหลลื่นนุ่มนวลครับ run ดีเลยฮะ เกียร์ต่อเกียร์ ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นครับ พุ่งมากๆเลยฮะขับดีขับแล้วจะชอบฮะผมรับรองครับ เอาหัวเป็นประกันเลยนะครับขับไม่ดีเอามาคืนเลยนะครับ feeling ดีสุดๆครับ แน่นเกาะพุ่ง รถตัวนี้ใครได้ลองขับโตโยต้าวิชแล้วจะรู้ได้เลยครับ คุณสมบัติการขับขี่คุณภาพเป็นยังไงนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมกด kick down เลยนะฮะกดคันเร่งมิดเลยครับ นี่ครับจะ change ลงมาเกียร์สองครับ เกียร์สาม เกียร์สี่นี่ฮะเวลาเร่งแซงครับระบบ kick down ทำงานปกติครับพุ่งปุ๊ดปุ๊ดหลังติดเบาะเลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะฮะ การขับขี่แน่น เกาะ จะรู้สึกได้เลยครับความมั่นใจในการขับขี่การเข้าโค้งการขัดในการใช้ความเร็วนะฮะจะรู้ได้เลยครับ นี่เดี๋ยวผมกระโดดนี่รางรถไฟนะฮะตรงนี้ นุ่มนวลครับไม่มีกระล็อกกระแลกไม่มีเซนะฮะไม่มีถลายครับ สุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวติดไฟแดงนิดนึง เดี๋ยวเราไปทดลองขับนะฮะ การปรับเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองครับนะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะโยกคันเกียร์มาทางด้านขวานะครับ จะเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็จะเป็นโหมด manual นะครับ ขับขี่เปลี่ยนเกียร์เองนะครับ เกียร์ N นะครับ จะโยกมา D นะฮะ โยกมา D นะฮะ เสร็จแล้วจะปรับไปทางขวานะฮะนี่ฮะ จะเป็นโหมด S นะครับ นี่ครับ ออกตัวเลยนะครับ เกียร์หนึ่งครับ เข้าเกียร์เองนะฮะนี่ผม อ่าโยกขึ้นครับ เป็นเกียร์สองครับผม ออกตัวจากไฟแดงแล้วนะครับ อ่า เป็นเกียร์สามครับตอนนี้ครับ ขับขี่ปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่มีอะไรโชว์นะครับ ความร้อนอะไรปกติหมดนะครับ ถ้าความร้อนขึ้นจะมีรูปประหลอดสีแดงนะครับ ในตอนเราสตาร์ทเครื่องยนต์ช่วงเช้าจะเป็นรูปประหลอดสีน้ำเงินฮะในช่วงเครื่องเย็นอยู่สักพักหนึ่งเมื่ออุ่นขึ้นก็จะดับหมดเลยนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ เวลาเราจะเร่งแซงก็ change เกียร์ฮะกดลงครับ นี่ครับมาเป็นเกียร์สองครับเร่งแซงแล้วนะฮะ ปรับขึ้นเกียร์สามนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์สี่ ครับผม นี่ครับ นี่ฮะจะเห็นว่า เอส สี่ เลยนะครับ ตรงนี้ครับนี่ครับ อัตโนมัติสี่ speed ทำงานสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ระบบเกียร์ Toyota ทนทานครับ ไม่ค่อยเจอปัญหาครับ ขอให้ถ่ายความเหลวอ่าถ่ายของเหลวเช็คตามระยะนะครับ ทนทานมากครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเกียร์เลยนะครับ ไม่ค่อยเจอครับ ทำงานได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ขับขี่ดีมากครับผม รับรองเลยนะครับ เครื่องเสียงบลูทูธนะครับ ฟังดีเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะฮะนี่ผมกดเพิ่มเสียงเลยนะฮะ อ๋อเพลงเพราะเลยนะฮะ แถมรับสายคุยสายโทรศัพท์ได้นะครับ เอาละฮะ ท่านใดสนใจรถคันนี้ครับ อย่าลังเลครับ ยกหูโทรศัพท์โทรมาคุยกันครับ รถสมบูรณ์แบบนี้พร้อมๆแบบนี้ครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ โอเคครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสองพัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม